เบิ่งก็หาบ่ตูน
ยัง
เพราะป่นปลากับเจียวไข่
บ่แล้ว
แล้วใส่แว่นดำบ่เห็นติมันยัง
เจียว
เนาะจะได้นึกว่า
เคยหัว ใส่แว่นใส่แม่
มันคือหยังหั่นนะ
ป่นปลานะ
เออมาแล้วฉัน
เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ถ้วยมา
เบิ่ง
เอาถ้วยก็ช่วยถือไปนำบ่ถ้วยนี่
หาน้ำ นะ
เปิดก่อนเนาะ
บ่อะไร
เป็นตาแซ่บคือว่าตูนว่าเด้นี่
ถ้วยก็ถือไปใช้ปูนน้ำบ่นี่
บ่แล้วผากไว้น้ำสแตลนี่นะ
โอ
ก็ให้เพิ่นมาเอา
้
เลย
โอ้ของเพิ่นเสียขึ้นเชปูน
ยังอันนี้ โอ้ไข่เกี่ยวกับปลา
หน่อย
โอ้ข้าวฮ้อนๆเมียเพิ่นนึ่งให้พี่น้องเอ้ย
ข้าวฮ้อนๆโอ้เมียข่อยเตรียมไว้ให้ได้บ่ ตะกี้ใช้ทุกชวดถุงอันนี้
โอ้
โอ้เอาไปยังเครียดแฮะบ่กินอยู่นี่ซื่อๆบ่
เออ เมียบ่ตูนได้สัตว์เมียบ่ตูนไม่ได้อยู่บ่อย่าบ่เตรียมให้ผัวนี่เหรอ
โอ้เมียประตูเราข่อยเบิ่งอยู่แล้วออกหน้าแต่เช้า
โอ้แล้วออกไปนา ปกติแล้วแหละออกไปนาเนาะน้ำหัวน้ำสวนเนาะ
หาน้ำกับหมูมี
มาถ้ากินข้าวเลยทางนั้นเด้อ
เนาะ มาเด้อ
ของฝากจากเมียเบาไร
อะกำมากำ
<laughs> หมดแล้วไปพุ่นมันก็เบิดง่ายแล้วไปพุ่นว่า
ไปทางใดก็ไปได้ อุ้ยน้ำล้างมือครับ
เอาจังได๋บัดนี้จะเชื่อมันก็เบิดแล้วคุณต่อ
เช็ด
เนาะ
<laughs> กันว่านั่นก็น้ำลายแน่ทุยใช่แล้วก็เช็ดใส่ผมหั่น
กินอยู่วัดนี่จังแซ่บ
ตู้แล้วเห็นอย่างนี้นะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อๆกับสว่างตอนนี้ก็อยู่เฮือนสาวฝนเนาะ ลมก็ลมฝนทั้งลูกสาวฝนก็ให้เอ๊ะทั้งเฮือนฝน ประตูแล้วมาพี่เด้อเด้นี่เนาะ สบายดีประตูจะเห็นยังอะนะ
สบายดีพ่อเฒ่า จะยังนะมุกมันบ่
มันเขาละ
มาแต่เซอร์นะมันต้นบ่พอ
มันต้น
มันต้นอันนี้มกแซ่บได้เนาะมันต้นแต่พ่อแต่แม่บ่
โอ้จะได้มาแต่ไสนะเนาะ
บ่แล้ว อยู่นี่แล้วอยู่หัวนี่แล้ว
อ๋อจะเอาของเบาต้องใส่
อันนั้นก็บ้านนี้เรากินเส้น
ฮะ
เรากินเส้น
ป้าไว้นี่อยากกินได้กิน
ใครอยากกินเนี่ยก็มก
อ๋อ
มกแล้วก็ชุบแล้วก็กินเนาะ
เจ้ามายังคือบ่เห็นเจ้า
มาหดน้ำ ยาโค
มานั้น
เอาหดน้ำให้อัน ต้นไม้อยู่วัด
อัน หัวใจกับอันนั้นเลย
อืม
แล้วมีดอก
เพิ่นให้มาโหดบ่
หดอันนี้
อันเจ้าผู้ที่เคยมาแต่ก่อนแน่เนาะ แม่นบ่
มาแล้ว
อันละมาอยู่เรื่อยอยู่โรงเรียนแล้วก็อยู่มื้อนี้เด้
อยู่เลยมัน เห็นไหม
บ่เฒ่าหน้าเจ้าบ่ได้คันบ่คือเป็นตุ่ม
คันก็
มันเป็นยังหน้าเจ้าน่ะ โรคผิวหนังบ่
มันเป็นที่ปากเลือดก
โอ้ขี้กากลม
ปากลม
บ้านเฮาเอิ้นว่า
นี่ข้าวต้มมาน้ำมันมีหมอแหละ ผักเล็กกันนั่นแหละทั้งกินทั้งนั่นแหละ
เช้า
นั่น ใช้ นั่นแหละอาบเลย
อืม
อาบเลยบ่เป็นหยัง
พ่อเฒ่าบ่ได้อาบบ่สารช่วงสิเป็นแต่คันแท้ พ่อเฒ่าบ่ได้อาบบ่
บ่ได้เฮ็ดในนั้น
ข้านเฮ็ดติ
กันแล้ว ยังเฮ็ดนี่ มาแต่หน้าพุ่น
ไปยังนาน่ะ
เขาบ่เบิกหน้าพุ่น
อืม
เขาบ่เบิกหน้า
จ้างรถไถใหญ่บุกเบิกนา
แล้ว
มีเงินเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เงินก็พูนพุ่นน่ะ ตัดไม้นะ
โอ้
จักเขาตัด จักตัดแล้วนี่
<laughs>
คือว่าเห็นเจ้ามาเร่งๆ หัวบันไดกินยังกินนี่ มันแน่ยังกินนี่ ฮะ
คอยรู้จักมันล่ะ
เฮ้ย ยาคูไปแล้วพุ้น ยาคูเพิ่นบ่ได้โฮด เพิ่นให้เจ้ามาโฮดบ่
โดย
โอ้
เจ้าน่ะมาทุกมื้อบ่
มาทุกมื้อเลย
จะเป็นสารวัตรบ่พ่อเฒ่า ศิลวัตรเนาะ บ่แม่นสารวัตร
เพิ่นสารวัตรก็ยังบ่ได้
เออ
เขาเฮ็ดในนี้
แบบว่าเพิ่นบ่ได้แต่งตั้งให้เป็นศิลวัตรก็แต่ว่าอยากมาเฮ็ด
มาเฮ็ดแล้ว
ดีคือกันเนาะ ได้บุญคือกันแน่พ่อเฒ่าเอ้ย
มาเฮ็ดมาทั้งกินข้าวกินน้ำแล้ว มีอาหารการกินเนาะ กิน
<laughs>
มันมีข้าวปุ้นมีจังเลย นี่เขาเฮ็ดเขาใช้นี่ เฮ็ดขายนี่ แล้วมันด่างมันแก้วมันจังเลย เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดหยังขายแล้ว เอาไปพุ่นน่ะ เรือนนี้ เรือนนี้ กูพอรู้จักนะ
โอ้ เสียงบ่าวไลกับบ่าวทองใสบ่ สิแซวอยู่ทางในพุ้น เพิ่นสิไปเหนือมื้อนี้ เพิ่นก็มาแบะบ่าวทองใส เพิ่นว่าเนาะ ถามเพิ่นกินนี่
มีแนวอัด
พุ้นเนาะ บ่าวไล บ่าวทองใส เว้ากันอยู่ในพุ้น โอ้ย ว่าอยู่นอกบ่อย่าลมพัดบ่เนาะ
ได้นี่
อยากได้แบบนี้
ขอนำเพิ่นกว่า ขอนำสาวฝนดู
เอาหดนี้กินเลย เอายาไป
โอ้ ที่ว่าพ่อเฒ่าบ้าเว้ยนี่เพิ่นอยากได้
เอายาไป
แบบคือสาวฝนพี่น้องเอ้ย ของสาวฝนก็คือกันกับของสาวแต้วเนาะ พอหันมาทางนี้ก็พ่อบ่าวตูนเนาะ เมื่อวานนี้ก็พ้อกันอยู่งานศพเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้ออยู่เฮือนสาวแต้วพุ้น เพิ่นกำลังสิไปเหนือพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเพิ่นมาฮับเอาบ่าวไลเนาะ บ่าวไลก็กำลังเมือเก็บเครื่องเก็บของพุ้น ย่างไผไวไผไวเมือแล้วพุ้น โอ้เพิ่นได้อย่างนี้มาฝากสาวแตวก่อนเพิ่นสิขึ้นเหนือเนาะเพิ่นก็สิเพราะว่าทางขึ้นเหนือสิผ่านบ้านสาวแตวพี่น้องเอ้ยผ่านบ้านสาวแตวไปแล้วก็เพิ่นขับมาแวะเอาเบาไล่มาหับเบาไล่แล้วก็สิออกไปก็ขึ้นไปเลยเนาะตอนไปก็มาแวะตอนกลับมากลับมาแวะเนาะบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้แวะเพราะว่ามันค่ำหายเพิ่นก็บ่แวะลูกหนวดลูกหนวดหักบ่มีหนวดโอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ยขับมาแห้งหนาวตื้มบาดนี้เนาะพุ่นสร้างกะเลิกเลยบ่ไล่กะมาเลยพุ่นเลิกแล้วบ่บาดนี้
เลิกโอ้เมื่อแล้ว
ค่ำเลยเนาะบาดทุกสักบ่ไล่ได้จังเด้ขึ้นเหนือ
ตอนแรก โอ้โหคนนี้นะ
สบายดีเด้อทาง
เป่าแล้วนี่
พ่อสร้างทางบ่อไล่เนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อ
ห่อข้าวไปกิน
พ่อเข้าไปกินแล้ว
กับข้าวจะได้ยังบ่อไล่คือหอมทวนๆอยู่
ป่นปลา
โอ้พอจะมีมะเขือ
หน่อย
ไปกินอยู่พุ่นบ่หรือว่ากินระหว่างทาง
กินอยู่นี่แน่นี่
กินอยู่นี่โอ้อ๋อข้าวแห้งเจ้ากะ
หน่อย แม่น
ยัดบาบุญถ่าหึงบ่
หน่อยเอาปะมาแล้วก็ไปพุ่นก็ได้ไปไปไป
ไปไปสัน ไป
นะ
เบิ่งในสาวลายของกินนี่ต้นอยู่พุ่นสิมากินอยู่นี่นี่
เอาไปเลย
มาเบิ่งก่อนสันเพิ่นสิมากินอยู่เดินวัดนี่บ่
เดินบัดนี่นะ
ประตูนหิวข้าวเพิ่นโทรบอกบ่บาตูนกับข้าวแห้งหิวข้าวหน่อยสบายดีประธาน
โดยสบายดีเด้
พ้อกันอีกแล้วเนาะเมื่อวานนี้ก็พ้อกัน
อสบายดี
รอแต่ว่ามื้อนี้รอ
เปิดประตู
บ่
บ่มัน
ต้น
บ่มีเงินไหนอย่าสิย่องไหน
เอา บ่ต้น เอาท้าย
บ่มีเงินไหน
ว้าวแต่งตัวรอปัน
เอา
บ่มีเงินมีคำก็บ่เป็นหยังก็ว่าแต่ว่าได้ย่องได้ชมเนาะถ้ามีให้ก็ด
เนาะ นี่ โอ้ เออยันว่า
ี
มากินข้าวนำกันเด้อ
เอาไปยังอันนี้คือเป็นแต่แซ่บแท้ลาบ
นะ
โอ้
ยังอันนี้
สีภรรยาเพิ่นเฮ็ดให้ได้เนาะ
ปน
โดนบ่เบาตูน
ยัง
เขาปนปลากับเจียวไข่
บ่ได้
แล้วใส่แว่นดำบ่เห็นติมันยัง
เจียว
เนาะสิได้นึกว่า
เฮยหัว ใส่แว่นใส่แม่
มันคือหยังหั่นนะ
ปนปลานะ
เออมาแล้วฉัน
เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ถ้วยมา
เบิ่ง
ยาวมาก
เอาถ้วยก็ใช้ถือไปน้ำหม้อถ้วยนี่
ใช้เบาประบุญนะ
ฮะบ่หมดยังอยู่
เปิดก่อนเนาะ
บ่อะไร
เป็นตาแซ่บคือว่าตูนว่าได้นี่
ถ้วยก็ถือไปใช้ปูน้ำหม้อนี่
บ่แล้วผากไว้น้ำสแตลนี่นะ
โอ
ก็ให้เพิ่นมาเอา
้
น้อย
โอ้ของเพิ่นเสียขึ้นเชปูน
มียังอันนี้ โอ้ไข่เกี่ยวกับปลา
น้อย
โอ้ข้าวฮ้อนๆเมียเพิ่นหนึ่งให้พี่น้องเอ้ย
ข้าวฮ้อนๆโอ้เมียข่อยเตรียมไว้ให้ได้บ่ตะกี้ใช้ชุดชวดถุงอันนี้โอ้เอาไปยังเครียดแฮะบ่กินอยู่นี่ซื่อๆบ่
โอ้
เมียบ่าวตูนได้สัตว์เมียบ่าวตูนไม่ได้อยู่บ่อย่าบ่เตรียมให้ผัวนี่เหรอ
โอ้เมียประตูเราข่อยเบิ่งอยู่แล้วออกหน้าแต่เช้า
โอ้แล้วออกไปนะ ปกติแล้วแหละออกไปหน้าเนาะน้ำหัวน้ำสวนแล้ว
หาน้ำกับหมูมี
มาถ้ากินข้าวเลยทางกันเด้อ
เนาะ มาเด้อมาเด้อ
ของฝากจากเมียเบาไร
อะกำมากำ
<laughs> หมดแล้วไปพุ่นมันก็เบิดง่ายแล้วไปพุ่นว่า
ไปทางใดก็ไปได้ อุ้ยน้ำล้างมือครับ
เอาจังได๋บัดนี้จะเชื่อมันก็เบิดแล้วคุณต่อ
เช็ด
เนาะ
<laughs> กันว่านั่นก็น้ำลายแน่ทุยใช่แล้วก็เช็ดใส่ผมหัน
กินอยู่วัดนี่จังแซ่บ
ตัวผู้อยากเท่าจัก
เอาไปสู้เพิ่นกินบ่
ไปเอาไป
ไปไป
ยันว่าหมูอยากน้ำมันน่าโอ้ยพอได้ห้องท้องนี่
ไป
เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นน่ะว่าบ่
คือเพื่อหิวเข่านี่
ป๋อเนาะกับข้าวกับน้ำเพิ่นอันนี้
บ่ตูน เพิ่นถ่ายคลิปอยู่แล้วว่าเพิ่นสิมีเวลากินข้าวนำเจ้าอยู่บ่
โอ
ว่ายจัง้ว่านี่แหละเนาะจะได้หมูง่ายเนาะ
คุณเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ด แจกอังเปากันบ่น่ะ
มีหยังบัดนี้ใครเข้าไปไปแล้วบ่ไล่
ไปแล้ววัน
เอ้า
บัดนี้
ก็เรียบร้อยแล้วข่อยบัดนี้เปิดไว้แล้วบัดไป
ข่อยกินเด้อติ แป๊บหนึงพุ่นน่ะ
ไปหาล้างมือ
เพิ่นไปล้างมือพี่น้องเอ้ย
ของเพิ่นสิขึ้นไปเหนือเนาะ
เอาเป่าเข่าให้เพิ่นยันหมามากินมา
<laughs>
บัดหลายพี่น้องเอ้ยผม
เอาก็ทำหน้าที่เฝ้าให้บัดนี้
เนาะ มาก่อนเพิ่นไปเหนือเพิ่น
ข้าวเจ้าได้เนาะสาวนวลเนาะแม่นบ่
ต้องให้พี่น้องเอ้ย
ก็ดีอกดีใจนำพี่น้องทางเหนือเนาะเพิ่นก็สิได้รับข้าวหรือว่าบ่าวตุ้นสิไปกินเองบ่หรือว่าจังได
อันใดก็
ข้าว
ข้าวสารนี่
การนี่แหละเอาไว้ หยิบยื่นเบื้องต้นนี่แหละเพื่อเพิ่น
อืม
บ่มีเฮาก็พอได้ซอยไปก่อนนะ
เนาะ
เป็นข้าวเป็นน้ำ นี่ละเกินไปเฮามันก็มัน งบบ่ได้ว่าซั่นซะมีแต่ ควักใจเจ้าของ
โย
เออ พวกใส่เจ้าของ
เนาะ
<laughs> โอ้
โดย
คือกัน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ได้บุญหลายๆเด้อบ่ตูนเด้อเนาะขนาด
แม่นให้บุญหลายๆเด้
โดย
แบบว่าเพิ่นก็บ่มี
อเนาะ
บุญนำกัน
ให้บุญล้นทับเนาะเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ควักใส่เจ้าของพี่น้องเอ้ย
โดยสาธุโดย
อย่าควักเอาแห้งได้เฮ้ย ใส่ก็ได้มันก็ล้างแล้วก็บ่ได้ได้
หมอบ่รับเด้เนาะ ส่งไปฮอดอินเตอร์พุ่นได้เห็น
<laughs> พอดีนี่นะคำว่าโอ้ยไปเห็นทั้งพุ่นก็เห็นแต่ได้พากันขึ้นเบิ่งอยู่บ่ได้ไปอยู่บ่
ควักแห้งหลาย
โอ
ทางนั้น
้ยยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
ตั้งแต่เกิดมาเบาตูนเลย
ก็อยากไปอยู่บ่ตูนเลยหักคือว่าเนี่ยคือเจ้าเห็นนี่แหละ
เพราะว่า สิกอท้ายอันบ่บุญไปอยู่หยังวะ
ก็ขอบมุกขอบใจทั้งเบาตูนนะเพราะว่าข่อยก็ได้ติดตามทั้งคลิปเจ้าได้ไปใส่ก็ได้เห็นน้ำเจ้าอันแหละ
มา โดยเพราะว่าอยากให้ไปเห็นอยู่ก็มีโอกาสไปเบิ่งเด้อเ
โอ้ยเนาะ
บ่
พราะว่ามันถ้าเราไปสัมผัสแบบโตเป็นๆนะว่าซั่นซะไปเห็นแบบ
โดย
อืม
กับตาเราล่ะมัน แบบจักสิว่าจังใด
อบอุ่นหรือว่าแนวใดร่าเริงนำเขาหรือว่าแนวใด
มัน เรื่อง ความบ่มีนั่นแหละทุกข์ยากนั่นแหละ
อื ม
ข้าวน้ำจ้ำปลาคือเห็นนั่นแหละเฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็ได้
อืม
มันค่อนข้างสิแตกต่างกับทางเฮา
เขาแรงแกงขัดหม้อเนาะ
อืม
เพราะว่ามันหาเช้ากินค่ำไปดี
อืม
มันบ่มีให้มีหน้าเฮ็ดได้ซะ
ถ้าเราเดินทางนี่จักชั่วโมงไปฮอดพู้นน่ะ
มันก็ ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับทางเฮานำว่าเฮาสิแล่นไวหรือแล่นช้า
อืม อืมๆ
ถ้าว่าแล่นช้าก็ประมาณ พอดีพองามก็ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงปลายนี่แหละ
ไปปานใดซะเนาะธรรมดาอยู่
100กว่ากิโล
โอเคอยู่เนาะคันรถจักร100
กว่ากิโล
กว่ากิโลกันเนาะ
เติบนึงพุ่นใดเพราะว่าทางพวก มันใกล้ชายแดนเวียดแต่เด้
อืม
เรื่องของเรื่องก็ใช้เปิดเข้าไว้ในนี่บ่นี่
ก็ใกล้
ค่อยว่าสิบอกอยู่กิน
อ้าย
ก็แรงมาเลยติ
มันเฮ็ดแท้เนาะ
บ่ตูนก็มัวแต่เว้าเนาะมันก็บ่ได้เบิ่งแบบเพิ่นก้มลงไปเห็น
มันยังฮ้อนเมาไล่แล้วยันเจ้ากินยากมาเปิดฉาก
เออ
ข้อยก็กำลังพังจะเว้าเพลินไปอยู่แล้วข้อย
โอ้บ่าวไล่เพิ่นไปจักไปชังคือเห็นเจี้ยขาวๆเพิ่นมีงานหยังเนาะผู้เพิ่นก็ไปชี้แจง
ขออนุญาตมันแงะนะ บ่แม่นหยังดอก
ไปติดชายแดนเวียดอะเจ้าบ่ได้คิดจะข้ามไปเที่ยวเลยว่าแบบ
อยู่พุ่น
เวียดนามบ่ติ
ใกล้ๆนะ
ก็มันจักสิว่าจั่งใด
เอ้า
มันข้ามไปพุ่นมันก็เว้าเรื่องงบเนาะ
อ๋อ
แล้วก็หนึ่งมาจักเฮาสิไปหยังอะนะ
เออ
หรือว่าเราไปพุ่นต้องมีบัตรอิหยัง
บ่มีความหมายเนาะ
แม่น
ใช้บัตรสปอร์ตอิหยังบ่หรือจั่งใด
มันก็สิประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันข้ามเด้
มันต้องมีอยู่แล้ว
เพราะว่ามันก็บ่
คนละประเทศเนาะ
แม่น
แม่นประเทศเฮาเนาะเพิ่นก็เป็นประเทศ
แม่นแต่ว่าทาง
เวียดนามแหละ
ข้อยก็ยังบ่เคยข้ามจักเทื่อ
อืม
ไปก็บ่ได้ไกลได้จากที่หม้องที่ว่าแต่ข้อยไปแล้วก็ข้ามฮอดชายแดนก็ประมาณจัก 10
สมมุติเราไปก็
มันก็คล้ายๆคือเราอยู่สวรรค์แล้วก็ มุกดาหารแม่นบ่
ประมาณนั้นบ่ได้ไกลปานใด
เหลียวเห็นอยู่เนาะเฮือนชาติเพิ่นก็เนาะ
แบบว่าเหลียวเห็นเนาะ
ฮะ
เหลียวเห็นอยู่บ่เฮือนชาติเพิ่นเฮาเหลียวไปจากฝั่งลาวนี่
มันก็คือกันนี่แหละครับ
โอ
ไทยลาวนี่แหละ
อื้ มๆแต่ว่าน้ำของ
มันก็เห็นอยู่แต่ว่ามันเฮายังบ่ได้มีโอกาสแบบว่า
น้ำของกั้นซื่อๆ
ได้ข้ามอะนะ ยังบ่มีโอกาส
อืม
ได้ข้ามไป
อืม
นะบ้านเมืองเพิ่นก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่จักสิไปในนามหยังอะนะก่อนนี่เพิ่นว่า
ไปแนะนำนักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก็มันจักสิเว้าได้ใดเนาะภาษาเวียดซ้ำ
<laughs> เนาะเงินเรายังบ่ไหวเนาะ
บ่ไหวเด้เฮ้ย
ภาษาสบายดีก็ได้แต่บ่ภาษาเวียดเจ้า
บ่ยังบ่ได้จักคำอันนี้จักเอิ้นไผได้สอนนึกว่า
โอ้เฉพาะแล้วจังบ่อยากไปแล้วฉัน โอ้ยข่อยเห็นไกลแล้วอยู่แต่ไร่แต่นาอยู่แต่หัวแต่สวน
เจ้าเองว่าได้ไปไกลเนาะ
เออ
ไปก็บ่ได้ได้นะ
แล้วแหละภาษาเวียด
บ่ฮู้เลยอันนี้เว้าตรงๆด้วย
ไป ตกประเทศเขาพัดตายหยาบยาก
ต้องมีแบบอิหยังเพิ่นไกด์นำเที่ยวบ่เพิ่นเอิ้น
เออ
โอ
ต้องให้เพิ่น้พาไปนะจังสิจักนะ
อืม นักท่องเที่ยวพาไปเนาะ
เพราะว่าต้องมีคนแปลภาษาให้นำแน่มันจังสิฮู้
แม่นๆงงเด้เนาะจักเว้ามาแบบใด
คำซั่นเนี่ยเฮาบ่จัก เพิ่นเว้ามานี่ มึนตึ๊บเลยล่ะ
อืม
จักสิว่าแนวใด นอกจากว่า เฮาเรียนรู้นำแน่หรือว่า
อืม
รู้จัก นั่นน่ะเกี่ยวกับภาษาเวียดนั่นได้อยู่ แต่เราบ่ฮู้จักคำเลยเดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> เว้ามานี่มันก็มึนตึ๊บแล้วแหละ
ยากได้เว้าเนาะ
ก็สิว่านี่
แปลบ่เป็นนำ
เฮ้ยหิวข้าวแล้วหมู่ไปก็มานั่งกันเด้อบ่น่ะ
เอาบ่ตูนกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโอเคโอเคซั่นเนาะกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวสันขอบใจทางบ่าวตูนเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
โดยกินข้าว
เอาขอให้เดินทาง
กินข้าว
นำกัน
ปลอดภัยเด้อบ่าวตูน
แซ่บๆเด้อ
โดย
เนาะไปไกลไปใกล้ไปไกลส่ำใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
เจ้า ส
เนาะ
กลับมาอย่างปลอดภัย
าธุโดยเช่นเดียวกัน
เดินทางปลอดภัยตลอดปลอดภัยคือน้องไอเดียว่าเนาะ
เนาะ โดย
น้องไอเดียว่าครั้งได้ตลอดปลอดภัยว่ะ
เอากินกินถามหมู่ด้วยเจ้ากันเนาะ
โดยสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องสบายด
สบายดีบ่าวตูนเนาะ
ี
เนาะก่อนเพิ่นจะเดินทางไปเพิ่นก็ต้อง กินข้าวน้ำซ้ำปลาก่อนเนาะ บ่าวตูนบ่าวบุญลุงหนวด บ่าวไล่เนาะ ขึ้นเหนือเซโปนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มี ครับ มีงานว่าซั่นถามอะไรก็มีงานอยู่พุ่นนำเนาะงานเฮ็ดเฮือน ให้น้องไส้บ่คือน้องเอ็ด เพิ่นก็มาไปมาไปเนาะ โอ้ทางบ่าวไล่เพิ่นก็จักเป็นหยังเห็นกระดาษขาวๆมีซองประมาณซองนึงแล้วเพิ่นก็ว่าสิกินข้าวได้บัด ไปเว้าเรื่องเวียกงานเพิ่นแหละเนาะ โอเคแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี